Epic ก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังมีให้ชื่นใจ Epic ก็ยังดีอย่างน้อยยังมีให้ชื่นใจ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม PouNui นะครับผมเหมือนเดิมเนาะในคลิปนี้เราจะมาเปิด skin Cookie Run นะ skin ใหม่สอง skin นะผมก็คือ skin ของ Dark โกโก้ยามอัสดงแสนสงัด แล้วก็ Mystic ฟาวน้ำค้างยามรุ่งอรุณนะครับผม ก็ผมมีงบงบฟรีนะ อันนี้คือเป็น ไอ ดี สายฟรีนะ ไม่เติมเลยนะ ก็มีอยู่แค่หมื่นหกนะ ก็จะสุ่มได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยเอ้ยประมาณห้าสิบห้าสิบครั้งอ่าประมาณนั้นห้าสิบ ห้าสิบประมาณห้าสิบเป๊ะเลยปะประมาณห้าสิบเป๊ะห้าสิบกว่าๆเนี่ยประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรากดเลยแล้วกันนะ โอเคไป ห้าครั้งแรก ก็เกลือแดกเลย ก็เกลือแดกเลยอะ แค่นั้นแหละ ก็คือข้ามอะดวงไอ้ภูมันไม่ให้อะแล้วภูต้องทำไงอะถึงจะได้ใจเธออะ ไม่เข้าใจว่ะ โว้ยมามามาแน่ผมอยากได้ mythic อะ mythic อะตามชื่อเลย mythic อะ เฮ้ย มา โอ้โหเสื้ออย่างนี้ เสื้ออย่างนี้เสื้ออย่างนี้ข้ามจบเลย ให้ว่องเลยให้ว่องเลย กูถามจริงเหอะ ไป โอ้ย โอ้ยหนัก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  หนักจริงทุกคน โอ้ โอ้ยหนักทุกคนหนัก เฮ้ยผมอัดคลิปป่ะวะมันเลยเกลือเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยจริงจัง เออ ไอ้ที่อย่างน้อย epic ก็ยังดี epic ก็ยังดี เจ๊ epic อย่าทำหน้าโกรธอย่างนั้น คนสวย นี่อย่างน้อยขอ epic ก็ยังดี epic ก็ยังดีแล้ววะ epic ก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังมีให้ชื่นใจ epic ก็ยังดีอย่างน้อยยังมีให้ชื่นใจอู้ ไม่แค่ชื่นใจแล้วไม่แค่ชื่นใจแล้ว ไม่ชื่นใจแล้ว mythic ฟาว แต่กูไม่ฟาว แต่ตอนนี้กูฟาวฟาว mythic ไง แล้วก็ฟาว mythic ไงครับทุกคน ไอ ดีสายฟรีนะครับผมได้ legend แล้วตอนนี้ legend ใหม่ สุดยอด และได้ skin ที่อยากได้ด้วยในส่วนของ Mystic Fowl อะทุกคนว่าไงวะ ทุกคนสายฟรีนะอันนี้ผมสายฟรีด้วยผมไม่เสียสักบาทนะอืม เออ ดีจริงๆเลยอ่ะ โคตรเวอร์โคตรเออโคตรเอชนะครับทุกคนโอ้โหขอบคุณมากนะดวงวันนี้ ถึงมันจะเกลือกับ เกลือกับตัวก็เหอะอืมตัวนี่เกลือนะ มา rate up และ rate up และ คุณทุกคนทุกคนว่าผมควรเก็บดีไหม เปิดเลยปะหรือเก็บไว้ตัวต่อไป แต่ที่จริงอ่ะคือมันก็มันเปิดแล้วอ่ะเนาะ มันเปิดแล้วก็ควรแบบ ก็ไปให้สุดเลยดีกว่าไหม ใช่ปะ ใช่ปะ ไม่หรือผมจะไปเปิดนี่ดีวะไอ้ skin เนี่ย ตู้ skin ปกติ เผื่อแบบมีสิทธิ์ได้ legend อื่น มันก็อีเวนต์แล้วมันก็คืออีเวนต์แล้วอะ คือจะลังเลอะไรวะ ก็มันก็เพิ่มอัตราแล้ว ก็ก็กดไง ก็กด ก็ ก็ epic มา ก็ epic ก็ epic ไง ก็แค่ epic ก็พอแล้ว epic ก็ภูภูก็ดีใจแล้ว ภูภูภูขอ epic แค่ epic ก็คือดีใจแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเอาแบบ legend หรอก เอาแค่ epic พอมันแบบขอร้องแบบขอแค่ไม่ได้ common อะโอเค ก็ตามปรารถนาดีชอบ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยชุบปั๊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 บเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไง ก็ตามปรารถนา ตามใจปรารถนาเลย เหลือห้าพันห้าพันได้กี่ครั้ง ปึ๊บปึ๊บ ประมาณสี่สามครั้ง อ่ะสิบห้ารอบ ก็ เกิดอะไรแล้วกัน ไม่ต้องรีรอ โอ้โห เกลือข้าม ทุกคนก็ถือว่าก็ก็ก็เริ่มเจ็บแล้วนะ โอ้โห โอ้โห อ่า ทุกคนครั้งสุดท้ายว่ะ แล้วก็ขาดอีกสองร้อย <laughs> ไม่เป็นไร ช่วงนี้มันแจกเยอะนะทุกคน ไปกดเลย โอ้ โคตรเกลือ เอ้ยแต่อย่างน้อยมันมันเกลือแค่ไหนเราก็ได้มาแล้ววะเนาะหนึ่ง skin อะ มีกิจกรรมปะวะ ผมรู้สึกว่ามันมีนะ เอาเอาเก็บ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 มาเก็บเก็บมา มีอะไรให้เก็บเก็บไว้ก่อนทุกคน เผื่อเราได้สุ่มต่อนะ เราได้สุ่มต่อ นี่ไง นี่ไง สุ่มแล้วมันก็ได้ของด้วยไง เว้ยนี่มันได้ของเยอะเว้ย เอาเรื่อง มาดิ มาดิทุกคนก็ได้ สองรอบเลยนะ ต่อเลย ก็คือสถานภาพคือคือเก่าอ่ะ ก็คือเกลือเหมือนเก่าอ่ะ ไม่ให้ได้ลุ้นนะทุกคนไม่ต้องลุ้นเลยนะ คือถ้าถ้ามันขึ้นเสื้อมาไม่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 อลามนี่ไม่ลุ้นเลยนะ แบบเนี้ย อันนี้คือไม่ลุ้นเลย อันเนี้ยคือไม่ลุ้นเลย โอ้โหทุกคน อันนี้อันนี้ขั้นสามเลยนะ นี่ขนาดมันเพิ่มอัตราทุกคน แต่แต่อย่างน้อยเราก็ได้เนาะ ได้ legend มาเนาะ มองในแง่ดีแล้วกันเนาะ เออเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่มอัตราเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ แต่เราไม่มีอะไร และตอนเนี้ย แล้วเรายังมีพิมพ์ตัดอยู่ว่ะ โอเค เก็บไว้แล้วกัน โอเคครับ ก็สำหรับการสุ่ม skin ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมทุกๆคนนะ เออ ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับผมว่าในคลิปของ Cookie Run Kingdom ของผมเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับผมนะ แต่ผมคิดอยู่ว่าจะเติม pass ไหมนะ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เติมคุ้มที่สุดใน Cookie Run Kingdom แล้ว อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอ๊ะ รีวิวดีวะ เอ้ย ผมสุ่มได้แล้วมันก็ต้องรีวิวดิ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวเลย Mystic Flower skin
กำลัง คิดใช่ไหมว่าทำไมต้องสู้กัน
นี่ รีวิวเลยแล้วกัน รีวิวดัน ปกติแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ไปแค่ Mystic Flower เนาะ เฮ้ย ต้องเลื่อนไป ขี้เกียจเลื่อน อ่ะ นี่ Mythic
ไม่มีอะไรหลงเหลือทั้งนั้น
เอาไปกับ โกดาโกโก้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ไม่ต้องใส่อะไรหรอก ไป เอาไปปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดู เอฟเฟกต์ skill ของ skin Mystic Flower กัน เอ้ย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้หยุดกด กดหยุด ไอ้นี่ไม่ทันนะ กด slow ไม่ทัน ไอ้กดหยุดหยุดคูณสองไม่ทันนะ แต่เมื่อกี้ก็ประมาณนั้นนะก็สวยอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราดูช้าๆอีกรอบดีกว่า นี่นะ สีม่วงเลยนะทุกคน แม่งเข้ากับดาโกโก้ skin แบบปกติมากทุกคนดูเห็นปะมันจะเป็นสีม่วง โคตรเท่ เท่จัดเดี๋ยวดูนะ แล้วดูก้อนเมฆดิมันเป็นสีม่วงด้วยนะเนี่ย สวยนะ เนี่ยมันโคตรเข้าเลย ดาโกโก้ ดาโกโก้ไม่ต้องมี skin ก็ได้เนี่ย แค่ skin awake มันก็สวยแล้วนะ เนี่ย แค่ skin awake มันก็สวยแล้วนะ ผมว่า ไม่ต้องมีก็ได้นะ awake เอ้ยไม่ต้องมีก็ได้นะ skin อะ ดู กับนี้ เนี่ยเห็นปะม่วงเหมือนกันเว้ย ม่วงดำแม่งคุมโทนจัดอะโคตรสวย เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skin Mystic Flower ไป จบคลิป